ครับสวัสดีต่อไปเดี๋ยวให้ช่างหน่อง ช่างหน่องวัด วัด solenoid ตัวนี้นะ นะ solenoid ตัวนั้นก็คือพวก solenoid เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับ วัดโอห์มดิ ต้อง zero โอห์มไหมไหมปรับไปที่คูณหนึ่ง ปรับไปที่คูณหนึ่งสายสีดำแดงแตกกัน แล้วก็ zero โอห์มให้เข็มตรงศูนย์ แล้วก็ไปวัด วัดเทียบกาว แต่ให้แน่นถ้าแต่ไม่แน่นเข็มก็จะกระดิก ได้กี่โอห์ม นี่เห็นไหมครับถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ได้เท่าไหร่ ศูนย์โอห์มศูนย์โอห์มนี่สเปคของ
ใช่
solenoid เท่าไหร่
สิบห้า
เออแล้วใช้ได้ไหม
ไม่ได้
นี่คือขาดแล้วนะ
อ๋อ
อันนี้เปลี่ยนวัดตัวใหม่ดิเธอเปลี่ยนวัดตัวใหม่ดิ นั่นแหละคือของเสียแล้ว <coughs> ตัวนี้ได้กี่โอห์ม
ศูนย์โอห์ม
เฮ้ยอันนี้คุณตั้งคุณตั้งผิดแล้วไม่ใช่ของเสียแล้ว คุณปรับอยู่ที่เท่าไหร่นะอ่าต้องไปคูณหนึ่ง zero โอห์มใหม่ อ่า หลอกตัวเองแล้วอย่างนี้โอเคปรับให้ตรงศูนย์ นึกว่ามันเสียจริงไม่ใช่แล้วอันนี้คนเสียเลยครับ อ่าวัดนะ ได้กี่โอห์ม
อ่าอยู่ประมาณสิบสิบสี่สิบห้าครับ
อ่าสิบห้าโอห์มตามสเปคใช่ไหม
ใช่ครับ
เออของดีก็ยัง อ่าของมันก็ทั้งถ้าเป็นขึ้นศูนย์เมื่อกี้นั่นคือขาดแล้วก็ยัง นะโอเค นะครับ สนใจที่จะเรียนวายสายไฟอย่าลืมนะครับทักมาตามนี้เลยครับผมอาจารย์wisitครับผม เรียนวายสายไฟหรือเรียนซ่อมหัวฮอนเกียร์ออโต้ครับ ทักมาได้ครับ ขอบคุณครับ